การที่ทำงานเป็น Interior Designer ค่ะ คิดว่าการออกแบบที่อยู่อาศัยในยุคปัจจุบัน เจ้าของบ้านก็ให้ความสำคัญกับความเป็น Identity หรือว่าความเป็นตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้น เขาก็จะใส่สิ่งที่ตัวเองชอบ หรือว่าฟังก์ชันที่ตัวเองอยากได้ หรือว่ากิจกรรมที่ตัวเองชอบทำเข้ามาอยู่ในบ้าน Inspiration ของการทำงานน่าจะมาจาก Experience หรือว่าประสบการณ์ที่เราได้พบเจอในแต่ละวันนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาธรรมดาใน daily life อย่างเราออกไปเดินนอกบ้านในกรุงเทพเดินอยู่ท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เวลาที่เรามีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว หรือว่าไปที่ที่เราไม่เคยไปเนี่ย มันก็สามารถเก็บ inspiration มาเป็นห้องสมุดส่วนตัวอะไรอย่างงี้ได้ ก็ในส่วนตัวของพลอยอะค่ะพลอยชอบบ้านที่มีแสงธรรมชาติเข้าถึงอะค่ะ รู้สึกว่าแสงจากธรรมชาติมันสามารถสร้างชีวิตชีวาให้พื้นที่ภายในบ้านได้ดี เพราะว่าเหมือนความเป็นธรรมชาติหรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆ ของธรรมชาติมันสามารถสร้าง atmosphere ให้พื้นที่ภายในได้เหมือนกัน ในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมอะค่ะ ทั้งตัวอาคารทางด้านนอก แล้วก็พื้นที่interior หรือว่าพื้นที่ภายในอะค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของงานสถาปัตยกรรมที่ทำให้พื้นที่มันสามารถพูดอะไรกับผู้อยู่อาศัยได้ จริง ๆ แล้วคิดว่าช่องเปิดหรือว่าหน้าต่างอะค่ะ มันมีความสำคัญในฐานะส่วนประกอบทางสถาปัตยกรรมอย่างมาก ในเรื่องของ void ที่จะให้แสงธรรมชาติลม หรือว่าสร้าง visual connection ระหว่างพื้นที่ภายในแล้วก็พื้นที่ภายนอกอะค่ะ ตอนที่ทำงานออกแบบอะค่ะ ก็มีหลายโปรเจกต์มากที่คิดถึงเรื่องการ inside living out outside living in เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างพื้นที่ภายในและภายนอก ให้มันมีความสัมพันธ์กัน หรือว่ามีฟังก์ชันที่เชื่อมโยงกันค่ะ ก็เลยคิดว่าการที่เรามีประตูหรือหน้าต่างที่มีความเป็น frameless มันจะสร้างวิถีของการอยู่อาศัยได้น่าสนใจมากขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญต่องานออกแบบหรือว่างานดีไซน์เนี่ยคือ form follow function นะคะ ก็คิดว่า keyword สองคำนี้คือคำว่า form กับ function สามารถตอบโจทย์คำว่าดีไซน์ได้อย่างดี งานดีไซน์มันจะต้องมีความสวยงามแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าฟังก์ชันในการใช้งานมันก็ควรจะไปด้วยกัน แล้วก็เหมาะสมกับสิ่งที่เราออกแบบอยู่ จากประสบการณ์ในการทำงาน ก็เลยคิดว่าจริง ๆ แล้วฟอร์มมันอาจจะไม่ได้ follow function เสมอไป บางทีฟอร์มกับฟังก์ชันมันสามารถ blur boundary ระหว่างกันได้ เพื่อสร้างงานออกแบบที่ดีออกมาได้ค่ะ เวลาพูดถึงคำว่า Framing the Beauty of Living อะค่ะทำให้คิดถึง คำว่า life อะค่ะ หรือว่าแบบการมีชีวิตในรูปแบบที่เป็น alive ที่มันสามารถเปลี่ยนไปได้ในทุกนาทีทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า framing อันเนี้ยมันน่าจะเป็น framing ที่ไม่ได้เป็นภาพนิ่งอะค่ะ แต่ว่าเป็นภาพวิดีโอหรือว่า 3 dimension ที่แบบเห็นมุมมองต่างๆ รอบๆแบบ 360 องศา ซึ่งก็คือมี space time ที่สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ